ความท้อแท้และความล้มเหลวเป็นสองก้าวสำคัญครับในการก้าวไปสู่ความสำเร็จ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้ครับ จะเป็นเรื่องราวของนอสตราดามุสของโลก กับหมอดูชื่อดังระดับโลกเช่นเดียวกัน แม่เฒ่าหมอดูตาบอดบาบาวันกา ทุกท่านครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อก็จริงอยู่แต่ถ้าว่าเป็นเรื่องราวความเชื่อระดับโลกนะครับนั่นก็คือมีการทำนายเกี่ยวกับโลกของเราใบนี้ครับ ซึ่งจะไม่ได้มีการทำนายอยู่แค่เพียงแต่ในประเทศเท่านั้นแล้ว ดังนั้นแหละครับคนอ่านข่าวจึงขอให้ทุกๆท่านตั้งใจรับฟังด้วยการใช้วิจารณญาณให้มากกว่าเดิมครับ ซึ่งแน่นอนครับก่อนจะรับฟังกันนั้นกรุณากดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามมาไว้เพื่อเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันครับ และในขณะที่ทุกท่านนั้นรับฟังอยู่ถ้าเห็นว่ามีข้อความไหนโดนใจกรุณากดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นๆได้รับฟังไปพร้อมกันด้วยนะครับเชิญรับฟังพร้อมกันให้จนจบกันได้เลยครับ เปิดคำทำนายนอสตราดามุส 2023 สงครามใหญ่เศรษฐกิจย่อยยับและพังพินาศ มวลอากาศโกลาหล มาครับทุกท่านมารับฟังการเปิดคำทำนายของนอสตราดามุสผู้ที่ได้รับขนานนามว่านักพยากรณ์เอกของโลกได้ระบุว่าในปี 2023 จะเกิดสงครามใหญ่เศรษฐกิจนั้นย่อยยับอากาศนั้นโกลาหล คนอ่านข่าวเนี่ยขอเชื่อกันอย่างสุดใจเลยแล้วกันนะครับว่าหลายคนคงเคยได้ยินชื่อของนอสตราดามุสซึ่งเป็นนักพยากรณ์ชาวฝรั่งเศส ผ่านหูกันมาบ้างแล้วครับ ซึ่งเขาคือผู้ที่ถูกยกย่องว่าเป็นนักพยากรณ์มือเอกของโลกผู้ที่เขียนหนังสือ Net Properties ตั้งแต่ปี 1555 มาแล้ว ซึ่งในเนื้อหานั้นครับก็ได้มีการบอกเล่าคำทำนายต่อสถานการณ์ของโลกของเราในอนาคต แม้ว่าจะไม่ได้ระบุปีอย่างชัดเจนครับแต่ว่าหลายๆ ครั้งนั้นคำทำนายของเขาก็ได้เกิดขึ้นจริงมาแล้วครับ ในปี 2023 นี้นั้นครับทุกท่านได้พบว่าโลกจะยังต้องเจอกับสงครามครั้งยิ่งใหญ่ภาวะเศรษฐกิจที่ย่อยยับ และสภาพอากาศที่จะสร้างความโกลาหล ไปทั่วโลก เอาละครับครอบครัวคนอ่านข่าวลำดับต่อไปนั้นจะเป็นการนำเสนอเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันกับหัวข้อแรกกันเลยนะครับ หัวข้อที่ว่าสงครามครั้งใหญ่ นอสตราดามุสครับได้เคยทำนายการเกิดขึ้นมามีอำนาจของอดอล์ฟฮิตเลอร์และก็ได้ทำนายถึงการเกิดสงครามครั้งใหญ่ในปี 2023 นี้ด้วยเช่นกันครับ เมื่ออ่านคำทำนายของนอสตราดามุสก็มีท่อนหนึ่งที่ได้กล่าวว่า สงครามครั้งใหญ่ยาวนาน7 เดือนผู้คนล้มตายด้วยมือปีศาจ ซึ่งคำทำนายของนอสตราดามุสนั้นครับได้ตรงกับช่วงที่โลกนั้นกำลังคุกรุ่นไปด้วยสงครามในยูเครนซึ่งทำให้เกิดการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียและก็ตะวันตกมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงความตึงเครียดระหว่างจีนและก็ไต้หวัน และทั้งยังมีอินเดียกับปากีสถานด้วยครับ ทุกท่านครับรับฟังแล้วรู้สึกอย่างไรนี่เป็นเพียงแค่หัวข้อแรกเท่านั้นนะครับถ้ายังไงแล้วก็กดไลค์แล้วก็มารับฟังกันกับหัวข้อถัดไปครับ กับหัวข้อที่มีชื่อว่าดับฝันดาวอังคาร อีลอน มาร์กได้เคยคาดการเอาไว้ว่าครับมนุษย์นั้นจะย้ายถิ่นฐานไปอาศัยบนดาวอังคาร ซึ่งเขาระบุไว้ว่า ในปี 2029 นั้นจะเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการอวกาศ แต่ทว่านอสตราดามุสก็ได้ดับฝันสนิทเลยครับด้วยคำทำนายที่ได้ระบุเอาไว้ว่า แสงสว่างแห่งดาวอังคารนั้นจะดับลง คำทำนายนี้นั้นครับอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันกับเรื่องของสงครามครั้งใหญ่ซึ่งอาจจะตีความได้ว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้นั้นอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน มีครอบครัวคนอ่านข่าวท่านไหนที่รู้จักอีลอน มัสก์กันบ้างครับ หรือว่ามีใครเคยได้ยินรถไฟฟ้าเทสลากันบ้างครับ ถ้ายังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูได้นะครับ หัวข้อต่อไปครับหายนะทางเศรษฐกิจ ทุกท่านครับในส่วนของเศรษฐกิจนั้นนอสตราดามุสได้ระบุเอาไว้ว่า รวงข้าวสาลีจะสูงเสียดฟ้าคนจะหันมากินคนด้วยกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าระบบอาหารจะล่มสลายจนทำให้มนุษย์ต้องหันมากินกันเอง หัวข้อนี้นั้นฟังดูแล้วอาจจะดูน่ากลัวนะครับแต่คนอ่านข่าวมองว่าคำว่าคนจะหันมากินคนด้วยกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนจะกินเนื้อหนังมังสาของคนด้วยกันนะครับแต่อาจจะหมายถึงเรื่องราวของคนซึ่งเบียดเบียนคนด้วยกันครับแต่ทว่าทุกท่านครับให้สบายใจได้เลยเพราะว่าเมืองไทยของเรานั้นเป็นเมืองแห่งน้ำใจครับเป็นเมืองแห่งรอยยิ้ม ถ้ายังไงแล้วก็เราเอาใจช่วยไปด้วยกันนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนในหัวข้อต่อไปครับสภาพอากาศโกลาหล ส่วนสภาพอากาศนั้นครับทุกท่านเรื่องราวนี้นอสตราดามุสทำนายว่าจะไม่เห็นสายรุ้งเป็นเวลา40ปีเป็นเวลา40ปีจะเห็นทุกวัน แผ่นดินที่แห้งแล้งจะแห้งผากมากขึ้นและจะเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อเห็นมัน ซึ่งคำทำนายนี้นั้นครับในเนื้อหาบอกว่าอาจจะหมายถึงวันสิ้นโลกแต่ทว่าก็สอดคล้องกับภาวะโลกร้อนที่กำลังเกิดขึ้นครับ ถ้าเราช่วยกันปลูกไม้ปลูกป่าปลูกพืชผักสวนครัวไว้หลังบ้านของตัวเองยังไงก็จะเป็นเรื่องราวที่จะช่วยโลกของเราใบนี้ได้ไม่มากก็น้อยครับ หัวข้อต่อไปครับการลุกฮือของประชาชน ทุกท่านครับนอสตราดามุสได้กล่าวถึงช่องว่างทางสังคมที่ได้มีมากขึ้นโดยระบุว่า ไม่ช้าก็เร็วคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น ความสยดสยองและการล้างแค้นที่น่าหวาดกลัว ซึ่งก็ได้สอดคล้องกับภาวะฉุกเฉินด้านค่าครองชีพครับ ความโกรธเกรี้ยวที่ได้เพิ่มขึ้นต่อเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความเหลื่อมล้ำที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เอาละครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนลำดับต่อไปนั้นเดี๋ยวเรามารับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของรัสเซีย-ยูเครนในด้านของเรื่องราวของนอสตราดามุสกันสักหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับความขัดแย้งในยูเครนที่เกิดจากการรุกรานของรัสเซียนั้นครับถูกทำนายโดยนอสตราดามุสเอาไว้ว่า กำลังขยายใหญ่ขึ้นและอาจพัฒนาไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 อย่างเต็มรูปแบบ คำทำนายเหล่านี้ของนอสตราดามุสระบุเอาไว้ว่า 7 เดือนแห่งมหาสงคราม ผู้คนนั้นจะหมดลมหายใจจากการกระทำด้วยน้ำมือปีศาจ อย่างไรก็ตามครับคำทำนายดังกล่าวนี้อาจจะหมายถึงความขัดแย้งที่กำลังปะทุขึ้นอยู่ในเอเชียตะวันออกระหว่างจีนและก็ไต้หวัน ความขัดแย้งดังกล่าวนี้ครับมีความเสี่ยงที่จะทวีคูณความรุนแรงเกิดขึ้นเนื่องจากว่าอเมริกานั้นประกาศว่าจะเพิ่มความสนับสนุนไต้หวันโดยอนุมัติร่างกฎหมายเงินทุน 6,500 ล้านดอลลาร์ เพื่อที่ว่าจะสนับสนุนการป้องกันของไต้หวันที่มีต่อจีน อย่างไรก็ตามนะครับทุกท่านครับหากว่าเราอาศัยอยู่ในเมืองฮูอองแล้วก็เอเวอรอที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส ซึ่งครอบครัวคนอ่านข่าวคงไม่ได้อยู่ที่นั่นกันใช่ไหมครับแต่ทว่าประชาชนที่อยู่ที่นั่นสามารถถอนหายใจด้วยความโล่งอกได้เลยครับทุกท่านนั่นก็เนื่องมาจากว่านอสตราดามุสได้ระบุไว้ว่าลูอองเอเวอรอ จะไม่ตกเป็นของกษัตริย์ ยังไงก็ถือเสียว่ารับรู้แล้วก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยให้กับพวกเขาเหล่านั้นครับ และนี่แหละครับทุกท่านครับคำทำนายของนอสตราดามุสนั้นไม่ได้มีเพียงแค่หายนะแล้วก็ความโศกเศร้าเพียงเท่านั้นครับแต่ทว่านะทุกท่านนะคำทำนายเหล่านี้นั้นครับได้พูดถึงเรื่องราวที่อาจจะมีการพัฒนาครั้งใหญ่ในอวกาศในปีหน้าครับซึ่งนอสตราดามุสได้ระบุว่า แสงหนึ่งจะตกลงบนดาวอังคารและนั่นครับอาจจะมีความสัมพันธ์กับที่มนุษย์ของเรานั้นจะได้ไปเหยียบดวงดาวอังคารเป็นครั้งแรก และเรื่องราวเหล่านี้จะเกิดภายในปี 2023 ได้จริงหรือไม่นั้นต้องติดตามครับ เอาละครับทุกท่านครับรับฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กรุณาช่วยกดไลค์และกดติดตามมาเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันครับ ซึ่งเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเพราะว่าผู้ทำนายยังคงมีชีวิตอยู่ณตอนนี้ครับ มารับฟังกันได้เลยครับกับอีกหนึ่งคำทำนายที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ซึ่งเขาได้เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2479 ตอนนี้ก็อายุ 86 ปีแล้วครับ ซึ่งถ้าครอบครัวคนอ่านข่าวท่านไหนนะครับ ที่รู้จักคนที่มีอายุตั้งแต่ 80 ปีขึ้นไป ส่งเรื่องราวเหล่านี้ให้พวกเขาได้รับฟังนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันในการใช้ชีวิตในบั้นปลายของชีวิตอย่างมีความสุขสงบครับ ทุกท่านครับ เกี่ยวกับย่อหน้าของเรื่องราวสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส นอสตราดามุสครับ ได้พยากรณ์เอาไว้ว่า ผู้นำทางศาสนาจะลาออกจากตำแหน่งในปี 2023 โดยมีผู้นำที่น่ากลัวขึ้นมาแทน จากคำทำนายครับได้ระบุไว้ว่า ระหว่างการประหัตประหารสุดท้ายของพระศาสนจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ บัลลังก์จะถูกครองโดยปีเตอร์ ชาวโรมัน ผู้ที่ซึ่งจะเลี้ยงดูฝูงแกะของเขาอย่างแสนยากเย็น และเมื่อการนี้บรรลุ นครสัตบริภัณฑ์จะถึงแก่กาลวินาศ ตุลาการผู้น่าหวั่นเกรงจะพิพากษาหมู่ชนของเขาสิ้นแล นอกจากนั้นครับนอสตราดามุสยังได้ทำนายถึง ไฟสวรรค์ในราชสำนัก ซึ่งก็มีการบ่งชี้ได้ว่าโลกทั้งโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่สำคัญ หรือเป็นจุดจบแห่งยุคสมัย แต่ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับทุกท่าน เขาก็ยังได้พูดถึงเกี่ยวกับการจัดระเบียบโลกใหม่ ซึ่งจะเห็นพันธมิตรของสองมหาอำนาจ อาจจะเป็นผู้ชายและก็ผู้หญิงมาร่วมมือกัน ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานต่อจากนี้ครับ เรานั้นคงจะต้องรอรับชมกันว่า ในปีหน้าต่อจากนี้นั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และก็คำทำนายของนอสตราดามุสนักพยากรณ์ชื่อก้องโลกท่านนี้ชาวฝรั่งเศส จากเอกสารที่ได้กล่าวอ้างถึงพุทธทำนายครับทุกท่านครับ ตั้งใจรับฟังไปพร้อมกันให้ดีนะครับ ครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคน ซึ่งมีการระบุถึงคำพยากรณ์อนาคตของมนุษย์โลกเอาไว้ต่อหนึ่งครับ ในทำนองที่ออกไปเชิงว่า หลังกึ่งพุทธกาลหรือหลังพ.ศ. 2500 แล้ว สงครามที่ร้ายแรงยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่สองจะเกิดขึ้น ยักษ์นอกพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างจะล้ม ดับสิ้นลมหายใจกันอย่างละมากๆ สมณะชีพราหมณ์จะล้มหาย และสิ้นลมหายใจกันไปฝ่ายละครึ่ง จึงจะเลิกลากัน ทุกท่านครับคำทำนายใดที่ว่าน่ากลัวที่สุดแล้ว ก็คงไม่น่ากลัวเท่ากับจิตใจความเครียดแค้นของมนุษย์เอง และอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ซึ่งเป็นอัจฉริยะผู้คิดค้นระเบิดปรมาณูได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า สงครามโลกครั้งที่3มนุษยชาติจะรบราฆ่ากันอย่างไร ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือ สงครามโลกครั้งที่4มนุษย์จะมีการรบกัน และนี่แหละครับทุกท่านครับ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของนอสตราดามุสที่ได้มีการเปิดคำทำนายปี 2023 นี้ครับ ทุกท่านครับ รับฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไร กรุณาคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เต็มที่เลยนะครับ ครอบครัวคนอ่านข่าวครับ ลำดับถัดไปนั้นครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาบาวันก้าหมอดูแม่เฒ่าตาบอดคนดังที่ได้มีการทักชะตาโลกในปี 2023 นี้แล้วนะครับ เชิญทุกท่านรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ เปิดคำทำนายของแม่เฒ่าหมอดูตาบอดคนดัง บาบาวันก้าฉายาก็คือนอสตราดามุสแห่งเบาคานได้ทักทำนายเอาไว้ก่อนสิ้นลมหายใจ กับดวงชะตาโลกปี 2023 อาจเจอสึนามิและพายุสุริยะ วงโคจรโลกเปลี่ยนและไฟฟ้าระเบิดครั้งใหญ่ และแน่นอนครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนก่อนจะรับฟังเรื่องราวเรื่องที่2นี้นั้น คนอ่านข่าวก็อยากจะขอเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคำทำนายว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาไว้เพื่อเป็นการเตือนสติและเตือนการกระทำของตัวเราเองให้เรานั้นใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทในแต่ละวันนะครับ ถ้าเราได้ยินแบบนี้แล้วตระหนักได้ถึงความสำคัญแสดงว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวคนอ่านข่าวมีอะไรเราจะช่วยถามไถ่ข้อมูลด้วยกันและกันนะครับ เอาละครับมารับฟังกันต่อครับ ซึ่งสื่อต่างประเทศครับได้เผยคำทำนายหมอดูแม่เฒ่าตาบอดคนดังบาบาวันก้า ชาวบัลแกเรียฉายาก็คือนอสตราดามุสแห่งบอลคานที่ได้ทิ้งคำทำนายทายทักชะตาของโลกเอาไว้ล่วงหน้า หลังจากที่ได้เคยทำนายทายทักเอาไว้ว่า จะเกิดเหตุการณ์วินาศกรรมช็อกโลกนายวันวันอย่างถูกต้องและก็แม่นยำมาแล้ว ก่อนที่แม่เฒ่าหมอดูบาบาวันก้าครับ จะลาจากโลกใบนี้ไปด้วยวัย 85 ปีตั้งแต่ช่วงกลางทศวรรษ 1990 ทุกท่านครับสำหรับคำทำนายชะตาดวงโลกในปีพุทธศักราช 2566 นี้หรือก็คือคริสต์ศักราช 2023 แม่เฒ่าหมอดูตาบอดบาบาวันก้าได้ทำนายไว้ว่าในปี 2023 จะเกิดสึนามิพายุสุริยะ หรือก็คือดวงอาทิตย์ที่ปล่อยคลื่นพลาสมาปริมาณมหาศาลซึ่งจะทำให้สนามรังสีแม่เหล็ก ซึ่งเป็นปราการปกป้องโลกของเรานั้นถูกทำลายแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักครับและก็อาจทำให้ไฟฟ้านั้นดับรวมถึงระบบสื่อสารโทรคมนาคมนั้นขัดข้องใช้งานกันไม่ได้อีกทั้งยังได้ทำนายเอาไว้ว่าวงโคจรของโลกนั้นอาจจะเปลี่ยนไป และก็เอเลี่ยนหรือว่าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอาจจะบุกโจมตีโลกในปี 2023 นี้ โอ้โหทุกท่านครับหมอดูบาบาวันก้าแม่นก็จริงนะครับแต่เราจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไปด้วยกันนะ ทั้งนี้ที่สำคัญก็คือการติดตามสถานการณ์ของโลกของเราณปัจจุบันไปด้วยกันแบบต่อเนื่องนะครับว่ามีเหตุการณ์ที่จะส่อเค้าไปจนเกิดเหตุการณ์ที่มีการทำนายเอาไว้บ้างหรือไม่ ถ้ายังไงแล้วก็ใครที่รู้จักหมอดูบาบาวันก้าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ทุกท่านครับนอกจากนั้นเนี่ยหมอดูบาบาวันก้ายังได้ทำนายเอาไว้ว่า ในปี 2023 นี้โรงไฟฟ้าอาจจะระเบิดครั้งใหญ่ทำให้เกิดกลุ่มควันพิษพวยพุ่งพัดปกคลุมเอเชียในขณะที่ประเทศอื่นๆนั้นครับอาจจะได้รับผลกระทบจากการระเบิดของโรงไฟฟ้าที่จะทำให้เกิดโรคระบาดรุนแรงแล้วก็แพร่กระจาย ในขณะที่ควันพิษนั้นลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งจากย่อหน้าเนื้อหานี้นะครับคนอ่านข่าวขอแสดงความเป็นห่วงให้กับคนที่ทำงานอยู่ที่โรงไฟฟ้าด้วยนะครับหรือว่าใครที่รู้จักหรือว่ามีเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่โรงไฟฟ้า ยังไงก็ช่วยส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ให้พวกเขากันด้วยนะครับจากเดิมที่เขาระมัดระวังกันดีอยู่แล้วจะได้มีการระมัดระวังกันดีมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งนี้ก็ด้วยความห่วงใยจากครอบครัวคนอ่านข่าวทุกๆคนครับ ทุกท่านครับสำหรับคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องราวของโรงไฟฟ้านี้ครับที่อาจจะมีการระเบิดครั้งใหญ่ในปี 2023 และเป็นคำทำนายของบาบาวันก้านอสตราดามุสแห่งบอลคานที่ได้มีการทำนายทิ้งเอาไว้นั้นครับ เราจะมาวิเคราะห์แล้วก็ดูกันกับสถานการณ์ณตอนนี้ว่าจะมีความเกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวโยงอย่างไรเกี่ยวกับคำทำนายบาบาวันก้ากันบ้างครับ ครอบครัวคนอ่านข่าวครับสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ชาวโลกกำลังหวั่นวิตกเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามยูเครนเนื่องจากว่ากองทหารรัสเซียนั้นได้บุกยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ซาปอริเชีย ในยูเครน ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป ซึ่งก็ได้มีการยึดไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ส่งทหารรัสเซียบุกยูเครนเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมานี้เองครับ ซึ่งก็หากว่าถ้าจะมีการเกิดขึ้นตามคำทำนายจริงๆก็ขออย่าให้ได้เกิดเมืองไทยเลยแล้วกันนะครับ ขอให้ไปเกิดที่อื่นที่ไกลจากผู้คนเลย อันเนี้ยก็คือในมุมมองที่ว่าถ้ามันจะเกิดจริงๆอะนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยจริงๆครับ ซึ่งถ้าครอบครัวคนอ่านข่าวคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับย่อหน้าเรื่องราวนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ อ่ะทุกท่านครับมารับฟังกันต่อให้จบนะครับซึ่งสุดท้ายบาบาวันก้าครับ แม่เฒ่าคนนี้ก็ได้ทำนายเอาไว้ว่า มนุษย์นั้นอาจจะถูกสร้างขึ้นในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์หรือก็คือห้องแลบในปี 2023 อีกด้วย โอ้โห รับฟังแล้วก็ขนลุกจริงๆนะครับจะเป็นอย่างไรถ้าหากมนุษย์ถูกสร้างขึ้นในห้องแลบได้จริงๆ และนี่แหละครับทุกท่านครับก็คือคำทำนายของบาบาวันก้าในปี 2023 นี้ทุกท่านครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะ ซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ยังไม่จบนะครับคนอ่านข่าวอยากจะขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวแม่เฒ่าหมอดูตาบอดชื่อดังบาบาวันก้าท่านนี้ให้ทุกท่านได้รับฟังและก็ได้รู้จักเธอคนนี้มากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้เป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกและชวนน่าสงสัยเป็นอย่างมากครับ รับฟังไปพร้อมกันให้จนจบแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปวิดีโอเรามาพูดคุยกันครับ ครอบครัวคนอ่านข่าวครับถ้าหากว่าเราย้อนหลังตามคำทำนายของหมอดูในตำนานท่านนี้แล้วมนุษย์จะสร้างดวงอาทิตย์เทียมสำเร็จยุโรปนั้นจะไร้ผู้คน หญิงชราคนหนึ่งครับตาบอดมาตั้งแต่อายุ12ขวบ เนื่องจากว่าถูกพายุหมุนแล้วหอบตัวของเธอขึ้นไปจากนั้นก็ตกลงมา จนทำให้ดวงตาของเธอนั้นบอดทั้งสองข้างแต่กลับว่ามีญาณพิเศษสามารถมองเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เริ่มด้วยการทำนายเอาไว้ว่า ทหารที่จะไปร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จะมีใครที่ได้กลับมาบ้าง ซึ่งทางด้านฮิตเลอร์ครับก็เคยให้ดูดวงชะตาเช่นเดียวกัน แต่ทว่าเวลาต่อมาครับก็ได้ถูกจับไปคุมขังถึงครึ่งปีเพราะว่าไปทำนายการสิ้นชีวาของสตาลินซึ่งเป็นผู้นำของรัสเซีย แต่ว่าเมื่อสตาลินนั้นสิ้นลมหายใจตรงตามคำทำนายก็จึงได้ถูกปล่อยตัวครับ ดังนั้นทางการบัลแกเรียบ้านเกิดของนางครับก็ไม่พอใจกับคำทำนายของหญิงชราแต่ทว่าครับก็ไม่สามารถที่จะต้านกระแสความเชื่อถือของประชาชนที่เป็นล้านๆได้ ก็เลยเอาเข้าเป็นข้าราชการไปเสียเลยในขณะที่อายุได้56ปี และนี่ครับก็ทำให้เห็นถึงพลังของประชาชนนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนถ้ายังไงแล้วก็คนอ่านข่าวขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กับประชาชนของพวกเราด้วยนะครับ ทุกท่านครับนักวิทยาศาสตร์บัลแกเรียผู้หนึ่งได้ทำการวิจัยคำทำนายนี้ มากกว่า 7,000 เรื่องครับ ได้สรุปว่าถูกต้องถึง 80% ครอบครัวคนอ่านข่าวครับเราเคยได้ยินแต่คำว่าบาบาวันกาหรือก็คือแม่เฒ่าหมอดูตาบอด แต่ชื่อของเธอนั้นก็คือ วานแกลิยา ปานแดวา กุเตโลวา เกิดในพ.ศ. 2454 เสียชีวิตในพ.ศ. 2539 ในขณะที่มีอายุ 85 ปี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อของบาบาวันกา นอสตราดามุสแห่งบอลคาน ทุกท่านครับรับฟังกันแล้วก็น่าขนลุกมากๆนะครับเพราะขนาดเธอนั้นเสียชีวิตไปหลายสิบปีแล้วก็ยังมีคนเอ่ยถึงนามของเธอแล้วก็ติดตามเรื่องราวของเธออยู่ ซึ่งในลำดับต่อไปครับเราจะมารับฟังไปพร้อมกันว่าแต่ละพศที่เธอได้ทำนายเอาไว้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งจะมีทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตครับ ทุกท่านครับปัจจุบันคำทำนายของเธอนั้นเห็นผลกันมาแล้วครับเช่น ในปีคศ 2004 บาบาวันกาได้ทำนายเอาไว้ว่าจะมีคลื่นสูงเข้าซัดหาดกลืนกินผู้คน แล้วก็เกิดขึ้นจริงตามคำทำนาย ในปีพศ 2547 ที่คลื่นสึนามิถล่มชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็หายสาบสูญนับแสนคน ต่อมาครับคำทำนายที่โด่งดังที่สุดนั่นก็คือคำทำนายว่า ในปี 2011 จะมีนกเหล็ก2ตัว โจมตีชาวอเมริกันซึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์นายวันวันซึ่งเป็นเครื่องบิน2ลำพุ่งเข้าใส่ตึกเวิลด์เทรดครับ ต่อมาครับประธานาธิบดีคนที่ 44 ของสหรัฐอเมริกา จะเป็นลูกครึ่งแอฟริกันและอเมริกัน และจะเป็นประธานาธิบดีคนสุดท้าย ซึ่งอเมริกาก็ได้ประธานาธิบดีบารักโอบามาแต่ทว่าครับก็ไม่ใช่ประธานาธิบดีคนสุดท้ายซึ่งอาจจะคลาดเคลื่อนไปอย่างเล็กน้อยก็เป็นได้ครับ และนี่แหละที่คนอ่านข่าวเน้นย้ำว่าต้องใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ทุกท่านครับเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2565 มานี่เองครับ สื่ออังกฤษก็ได้มีการเปิดเผยคำทำนายของแม่หมอบาบาวันก้าอีกครั้งว่า ทั้งหมดจะละลายอย่างกับน้ำแข็งมีเพียงคนเดียวที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ความรุ่งเรืองของวลาดิเมียร์ปูตินและก็รัสเซียจะครองโลก บาบาวันก้าครับยังทำนายเกี่ยวกับหายนะของโลกเอาไว้อย่างน่าทึ่งอีกมากมายครับ บางเรื่องนั้นก็ไม่มีใครได้คาดคิดว่าจะมีสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นในโลกของเราอย่างเช่นพระอาทิตย์เทียม และก็คำทำนายของนางก็ได้เป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งนั้นตัวอย่างเช่นคศ 2016 ชาวมุสลิมจะบุกรุกเข้ายุโรปทำให้ชาวยุโรปต้องอพยพออกคศ 2018 จีนจะเป็นมหาอำนาจของโลกคศ 2025 ทวีปยุโรปจะร้างผู้คนคศ 2028 จะมีการสำรวจดาวศุกร์จะเป็นแหล่งพลังงานทางเลือกคศ 2033 น้ำแข็งขั้วโลกละลาย จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคศ 2043 เศรษฐกิจโลกดีขึ้นมาก ชาวมุสลิมจะกลับมาครองยุโรปคศ 2046 มนุษย์สามารถปลูกถ่ายอวัยวะและเปลี่ยนอวัยวะได้ทุกชนิดคศ 2100 มนุษย์สร้างดวงอาทิตย์เทียมสำเร็จ เป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่มีการวิจัยต่อเนื่องมาจากปี 2008 คศ 2111 มนุษย์กลายเป็นมนุษย์ครึ่งหุ่นยนต์คศ 2125 โลกได้รับสัญญาณการติดต่อจากอวกาศคศ 2130 เกิดอารยธรรมใต้น้ำ ซึ่งเป็นคำแนะนำของมนุษย์ต่างดาวคศ 2164 สัตว์กลายเป็นสัตว์ครึ่งมนุษย์คศ 2167 ศาสนาใหม่ถือกำเนิดขึ้นคศ 2170 ทั่วโลกจะเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงคศ 2183 อาณานิคมบนดาวอังคารมีอาวุธนิวเคลียร์และต้องการเป็นเอกราชจากโลก คศ 2187 โลกหยุดการปะทุของภูเขาไฟขนาดใหญ่2ลูก คศ 2201 อุณหภูมิทั่วโลกหนาวเย็น เนื่องจากการลดลงของอัตราการถ่ายเทความร้อน คศ 2221 มนุษย์ค้นหามนุษย์ต่างดาวเพิ่ม และจะเจอกับบางสิ่งที่น่ากลัว คศ 2273 เกิดเชื้อชาติผิวสีใหม่ จากการรวมกันของชาวเอเชีย ยุโรป และแอฟริกัน คศ 2288 มนุษย์เดินทางข้ามเวลาท่องอวกาศ เป็นการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวครั้งใหม่ คศ 2480 ดวงอาทิตย์เกิดการปะทะกับดวงดาวอีกดวง ทำให้ไม่มีแสงอาทิตย์ส่องมายังโลก ต่อมาครับ คศ 3005 เกิดข้อพิพาทบนดาวอังคารและก็โลก ส่งผลทำให้เกิดการสับสนของวงโคจร คศ 3010 ดาวหางชนดวงจันทร์ ส่งผลทำให้เศษซากต่างๆเข้าปกคลุมโลก คศ 3797 จุดจบของโลก สิ่งมีชีวิตจะดับสิ้น ไม่มีแม่เหล็กไฟฟ้า แสงสว่าง ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ มนุษย์จะย้ายไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ดาวเคราะห์ดวงอื่น คศ 4302 ถึง คศ 4674 มนุษย์เป็นอมตะ อาศัยอยู่กับมนุษย์ต่างดาว ไม่มีความชั่วร้าย มีผู้คนกว่า 3.5 แสนล้านคน กระจัดกระจายไปอยู่ทั่วทุกจักรวาล โอ้โหทุกท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าว ท่านรับฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไร ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูได้นะครับ เอาละครับ ทุกท่านครับ เนื้อหาเรื่องราวถัดไปนั้น เดี๋ยวคนอ่านข่าวอยากจะขอคุยด้วยสักหน่อย กับข่าวสารล่าสุดณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งคนอ่านข่าวได้มีการทำไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวของดวงอาทิตย์เทียม มารับฟังกันนะครับว่ามีความอัปเดตคืบหน้าอย่างไร แล้วถ้าท่านรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ประดิษฐ์นี้เสร็จ บวกกับที่ท่านได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของคำทำนายตั้งแต่ต้นคลิป ท่านคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะ ที่สำคัญก็คือช่วยแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆ ไปยังคนที่ท่านรู้จักให้พวกเขาได้มีการรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองครับสำนักข่าวซินหัว ได้รายงานมาจากเมืองเหอเฝยประเทศจีนเอาไว้ว่า จะส่งเตาปฏิกรณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นดวงอาทิตย์ประดิษฐ์มาให้กับไทยในต้นเดือนมกราคมปีหน้า โดยมีเจ้าหน้าที่ 60 นายมาช่วยประกอบติดตั้ง และจะเริ่มทำงานได้เลยในปลายเดือนมีนาคม ดวงอาทิตย์ประดิษฐ์นี้ครับคืออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ เป็นเตาปฏิมากรสนามแม่เหล็ก จำลองให้เหมือนกับดวงอาทิตย์จริงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีระดับความร้อนได้สูงประมาณ100ล้านองศาเซลเซียส หรือมากกว่าดวงอาทิตย์จริงถึง6เท่า เมื่อลดอุณหภูมิลงถึงจุดเหมาะสมก็จะเป็นพลังงานสะอาดปริมาณมหาศาล โดยที่จะใช้ดิวเทเรียมซึ่งมีอยู่มากมายในทะเลมาผลิตครับ มีนักวิทยาศาสตร์และก็วิศวกรไทย9คนที่ได้ร่วมโครงการนี้ที่เมืองเหอเฟยมาแล้ว นี่ครับก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่แม่หมอทำนายเอาไว้อย่างแม่นยำว่ามนุษย์จะผลิตดวงอาทิตย์เทียมได้ แต่ทว่าครับเรื่องเหล่านี้ก็ได้มีการเกิดขึ้นมาก่อนเวลาที่แม่หมอทำนายเอาไว้มากครับ ส่วนที่ว่าทวีปยุโรปจะร้างผู้คนในปี 2025 หรือก็คือในอีก3ปีข้างหน้านี้ ทุกท่านครับก็จะต้องรอดูติดตามสถานการณ์กันว่ากำลังก้าวไปสู่จุดนั้นแล้วหรือยัง อย่างไรก็ตามนะครับทุกท่านคำทำนายของบาบาวันก้า ฉายานอสตราดามุสแห่งบอลคานในปีใหม่นี้ครับจะมีความแม่นยำเพียงใดนั้นครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับเราจะต้องมาติดตามพร้อมกันกันต่อไป ซึ่งทุกท่านครับคนอ่านข่าวขอเสริมนิดหนึ่งก็คือหลังจากคำทำนายของแม่เฒ่าหมอดูตาบอดในปี 2022 ที่ได้มีความแม่นยำ ก็ดูแล้วนะครับเหมือนจะเป็นเรื่องที่ได้มีการทำนายเอาไว้ว่าจะมีหลายประเทศรวมทั้งอังกฤษจะประสบภัยแล้งในช่วงฤดูร้อน แล้วก็ทวีปเอเชียจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันครั้งใหญ่ อีกทั้งครับยังได้ทายว่าชายที่ชื่อวลาดิเมียร์ปูตินจะครองโลก ทุกท่านครับท่านรับฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไร ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของคำทำนายทั้งของนอสตราดามุสและก็ของแม่เฒ่าหมอดูตาบอดบาบาวันก้า ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะครับและอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามมาไว้เป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันแล้วเราจะมาพบปะพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์นะครับขอขอบพระคุณครับ